โคตรแสบดาก เป็นไงครับ
ทีนี้เรื่องเรื่องเรื่องของท่อ ผมจะบอกว่าเราไม่เคยทำท่อสั้นเลยนะครับ ทีนี้ก็คิดว่าเออออกแบบยังไงดีนะครับ ก็เลย ตกผนึกเป็นแบบนี้ ไม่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 มีไม่มี refer เลย ก็อยากได้แบบไหนก็โทรสั่งโรงงานนะครับ ขออย่างเดียวว่า ปลายท่อนะครับเป็นเอกลักษณ์ของของร้านนะครับ ท่อ Python เอกลักษณ์คือ ลูกค้าจะเห็นกันอยู่แล้วว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนออฟ ออฟอ่าโฟกัสที่ที่ที่ช่วงปลายท่อ งานอพอลโลงาน เอกลักษณ์คืองานปลายท่อเดี๋ยวเราหันแพนแพนมาทางนี้หน่อยก็ได้ครับ นี่ครับไส้ท่อจะหมิ่นออกมานิดนึง มันเป็นเอกลักษณ์ของเสียงนะ แล้วก็เรื่องสูตรไส้เนี่ย เราก็จะมีสูตรที่แตกต่างจากที่อื่นนิดนึงนะครับ จะให้เสียงความนุ่มนิดนึงนะครับ ไม่ไม่ไม่ค่อย กระโชกโฮกฮากนะครับคือตอนนี้ล่าสุดเนี้ยที่พี่ปันฝ่ายขายเขาก็ทำ production ออกมา ตอนนี้เนี่ยคือมันจะมีที่เป็น step แบบท่อเดิมนะครับ แล้วก็เราทำปลายตัวนี้ connect ตัวนั้นจะอยู่สีดำนี่รู้สึกจะมาประมาณไม่ถึงหมื่น แต่ราคาผมไม่ชัวร์เดี๋ยวต้องทักทักฝ่ายขายผมนะ ส่วนตัวนี้เลยเนี่ยอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าบาทชุด full เลยนะครับเอ่อมีให้เลือกทั้งสีดำทั้งสีเงิน แต่ผมจะบอกว่า ถ้าลูกค้าชอบสีดำจริงๆเนี่ยเอ่อก็อาจจะต้องยอมรับในเรื่องของของความคงทนของสี ซึ่งคุณภาพตอนนี้ต่อให้เป็นเซรามิกหรืออะไรก็ตาม ทนความร้อนความจัดจ้านของของเขาอาจจะไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดแต่แต่หล่อก็หล่อนะครับ แต่ถ้าเกิดผมแนะนำจริงๆนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้เป็นสีเงินอย่างเงี้ยได้ แต่ถ้าเกิดเป็นเป็นชุดคอท่อเดิมสำหรับคนรักสีดำนะ แนะนำให้ให้ใช้เป็น step คอท่อเดิม แล้วแล้วเราแปลงแปลงใส่ท่อสั้น เหมือนอย่างนี้เลย แต่เพียงแค่ว่าเสียงเนี่ยอาจจะไม่ไม่โหดร้าย อันนี้เสียงจะโหดร้ายกว่านะครับสำหรับคนชอบท่อสั้น แบบนุ่มๆ แนะนำเป็น step คอท่อเดิมก็เฟียวได้ ครับ ประมาณนี้ครับออฟ
อ่างั้นเดี๋ยวเราลองฟังเสียงท่อหน่อย
ได้ครับนะครับเอาสตาร์ทเลยนะ
เออ แล้วท็อปอ่าสตาร์ทครับแล้วท็อปลองขี่ วนไปสัก
ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวลองขี่ด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังท่อแล้วเดินเบา
อ้วนหน่อยไม่ค่อยหล่อ ไม่เหมือนเจ้าของช่องเจ้าของช่องขี่หล่อกว่า
โอ้โห โคตรแสบดาก เป็นไงครับเพื่อนๆเสียงแบบ โหดร้ายมากนะครับเพราะว่าท่อสั้นอ่ะพอมันสั้นไงเสียงมันก็เลยออกมาเต็มที่นะฮะ อ่าโอเคท็อป
จะได้ไหม
ก็ขอบคุณ ท็อปมากนะครับที่ให้มารีวิววันนี้นะฮะยังไงก็บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ